สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับน้องผิงอันนะครับในช่อง YinFinFood พากินพาเที่ยว วันนี้พ่อจะพาน้องผิงอันไปไหนรู้ไหมลูก ไปไหนตอบสิเร็ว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 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ไดโนเสาร์
ไปไดโนเสาร์นะครับพาน้องผิงอันไปตะลุยป่าดึกดำบรรพ์ เมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาถึงที่อะไรเขาเรียกอุทยานไดโนเสาร์เนาะเราก็แวะเติมพลังกันผิงอันกินอะไรลูก
ไก่
ผิงอันกินนี่มาดูน้องผิงอันน้องผิงอันกินไก่ <laughs> เป็นอาหารเช้าวันนี้ใช่ไหมลูกก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังขับรถอยู่นะครับเดี๋ยวตัดภาพอีกทีนึงไปถึงที่อุทยานเลยเนาะโอเค ค่อยๆเดินไปนะค่อยๆเดินนะตัวนี้แหละที่พี่อันกลัว
ไม่เห็นมีเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ อีกอันกลัวตัวนี้วิ่งหนีเลยเหรอ
ตอนเด็กผิงกลัวตัวนี้ผิงไม่กล้าเดินผ่านเลยแม่เดินไปฝั่งนี้แล้วผิงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
จันมาไหมดิ นี่ไงดูตัวนี้ตัวนี้ชื่อไหนไปดูใกล้ๆลูก
อันนี้ก็มีและ
นี่ดูชื่อ
ไทย
ไทแรนโนซอรัสเล็กนะดูตัวนี้น่ากลัวสุดแล้วลูก
ไหนบอกเล็กเล็กตรงไหน
ฮะ
ไหนบอก
เล็กไหม มันคนละเล็กกันอันนี้มันเล็กรอเรือไอ้ที่อันบอกมันเล็กรอลิงคือเล็กน้อย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอุทยานไดโนเสาร์กันแล้วนะครับ เนี่ยก่อนอื่นเราต้องไปซื้อแล้วซื้อตั๋วก่อนเนาะไป ซื้อตั๋วกันนะลูก ระวังรถลูกนี่นะครับนี่เป็นทางเข้านะครับเขียนว่าอุทยานไดโนเสาร์จังหวัดหนองบัวลำภูหรือไดโนพาร์คนั่นเอง เห็นไหมลูก เด็กๆเพียบเลยวันนี้ มีจุดถ่ายรูปด้วยนะเห็นไหม
ไม่เห็นมีเด็กเลย
นี่ไงเต็มไปหมดเลยนี่เขานี่มีป้ายยินดีต้อนรับด้วยมีอัตราค่าเข้าชมด้วยเดี๋ยวมาดูกันลูก ผิงอันสูงเท่าไหร่ ไหนมาดูซินี่เขาตามความสูงผิงอันนี่ไง ผิงอันสูงเท่าไหร่ลูก พี่ผิงอัน80 เซน20 บาท ไปซื้อตั๋วก่อน
เย้
มาซื้อตั๋วก่อนแล้วกัน
12 ปีนะ
ฮะ
12 ปี
อะไรนะ
เขาบอก12 ปีนะแต่เพียง7 ปี
ซื้อตั๋วเลยครับ2 คนสแกนจ่ายครับ ครับผม70 บาทนะครับสแกน ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ไหนพี่อันหน่อยพ่อดูตั๋วสิ
อันนี้ของพ่อ
ไหน อันนี้ของพ่อเหรอของพ่อคือผู้ใหญ่50 บาทของน้องพี่อันล่ะกี่บาท
20
ไหนพ่อดูสิ ของน้องพี่อัน20 บาทอ่ะถือมาเลย ไป ลุย
ตัวโต
ฮะ
ตัวใคร
ตัวใครไม่ใช่ของเรา
พ่อเหยียบไป
ฮะเหยียบไปเหรอ
พ่อเหยียบ
ป่า ร่าเริงจะในโลกวันนี้ฮะ
เย็น
เย็นไหม
หน้าเย็นหมดแล้ว
นี่เรามาตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วลูกวันนี้ อากาศดีมากเลย เข้าก่อนเลยมาโซนนี้ก่อนเลย พี่อันตัวแรกลูก ตัวแรกชื่ออะไรอ่านออกไหมเนี่ย
เสียงมาจากไหนเนี่ยตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ชื่ออะไรสเตโกซอรัสนี่ไงพี่อันดูดิลูก น่ารักไหมสเตพี่อันมีไข่ด้วยพี่อันเข้าไข่ไหมลูก อยากอยู่ในไข่ไดโนเสาร์ไหม เฮ้ยไดโนเสาร์มีเสียงด้วย
พ่อมันมีจิ้งจกอะ
นี่มันเขย่าหัวด้วยดินี่ไงไหม มันส่ายหัวได้ลูก สีตัวไหน โอ้ยสีตัวนี้เหรอ อุ้ย ไข่หุบ <laughs> ไข่หุบแล้วพิง
อันนี้
ฮะตัวนี้มันไม่ขยับเลยไหน
อุ้ยกระดิกหาง
นี่ไงกระดิกเนี่ยกระดิกหัวด้วยกระดิกหางด้วยน่ารักดีเนาะทำดีจริงเลย
น่ากลัว
เดี๋ยวเราขึ้นทางขวาก่อนลูก
อุ้ย
ไหนไปเลยเต็มเลยไหนลูก
แต่ก่อนผิงกลัวตัวนี้มากเลย
พิงอันกลัวตัวไหน ฮะ ไม่เห็นน่ากลัวเลยลูก
ตอนเด็ก
ตอนเด็กๆเหรอรู้พิงอันกลัวตัวนู้นตัวใหญ่นู่นดูตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ขยับได้เห็นไหมได้ยินเสียงไหม ตัวนี้ชื่อว่า แองคิโลซอรัสนี่ขยับได้ด้วย อุ้ย
เสียงมันเหมือนควายเลย
อะไรนะ
เสียงมันเหมือนควายเลย
เสียงมันควายที่ไหนลูกไดโนเสาร์เสียชื่อไดโนเสาร์หมด มาดูตัวนี้ต่อ
เสียงเหมือนวัวเลย
ไม่รู้วัวเลยเหรอนี่ดูสองตัวนี้ ขยับพร้อมกันเลยลูก ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
แขนมันสั่นเหมือนพ่อเลย
วายุ แรปเตอร์
พ่อมันจะหางชนต้นไม้แล้ว
ฮะ เหรอนี่ตัวนี้ชื่อวายุแรปเตอร์ลูกเท่ไหม
มันไม่ใช่อยู่
นี่ไง ชื่อวายุแรปเตอร์
พ่อพูดว่ายูล็อบเตอร์
วายุไปกันต่อเลยลูกเดินต่อ
แต่ก่อนถึงตัวนี้มากเลยตอนเด็ก
นี่ไงนกยักษ์นกยักษ์ นกยักษ์หรือที่เราเรียกว่าเทอราโนดอนนี่ไงลูกนี่ไง อีกอัน ขยับปีกด้วย เห็นไหมขยับปีก
เสียงเหมือนนกเลย
เสียงมันก็มันคือนกยักษ์ไง
อ๋อก็มันคือนกนี่
เดี๋ยวเราดูข้างบนก่อนลูกเราค่อยลงมาข้างล่างเนาะไป
เสียงไดโนเสาร์เหมือนควายเลย
ควายที่ไหนลงอีกแล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้ไม่ขยับเลยลูกอุ้ยขยับแล้ว
โอ้
เฮ้ยขยับด้วย
ตัวด้านล่างก็มี
ตัวนี้ชื่อว่า แคมโทซอรัส
ทำไมมันรัดหมดเลย
มารัดหมดเลยใช่ไหมนี่ตัวทางซ้ายมือเป็นตัวที่พี่อันกลัวลูก ค่อยๆเดินไปนะค่อยๆเดินนะตัวนี้แหละที่พี่อันกลัว
ไม่เห็นมีเลย
ตัวนี้ ตัวนี้ อีกอันกลัวตัวนี้วิ่งหนีเลยเหรอ
ตอนเด็กผิงกลัวตัวนี้ผิงไม่กล้าเดินผ่านเลยแม่เดินไปฝั่งนี้แล้วผิงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
จันมาไม่ได้ นี่ไงดูตัวนี้ตัวนี้ชื่อไหนไปดูใกล้ๆลูก
อันนี้ก็มีลัส
นี่ดูชื่อ
ไทย
ไทรันโนซอรัสเล็กนะดูตัวนี้น่ากลัวสุดแล้วลูก
ไหนบอกเล็กเล็กตรงไหน
ฮะ
ไหนบอก
เล็กไหม มันคนละเล็กกันอันนี้มันเล็กรอเรือไอ้ที่อันบอกมันเล็กรอลิงคือเล็กน้อย ดูตัวเนี้ย
เล็กน้อยแต่ทำไมมันตัวใหญ่
ตัวนี้โหดมากเลยผิงอัน
ไม่เห็นโหดเลยไม่เห็นขยับเลย
กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวเหรอ
มันไม่ขยับ
ฮะ
มันไม่ขยับ
เดี๋ยวพ่อพาลงดูข้างล่างตามนี้ลูกไปตามทางเลยไปเรื่อยๆลูก ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานไดโนเสาร์นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับหรือไดโนพาร์คนะครับ มาที่โอ้ยไข่ลูกนี่ไง ไข่ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสนี่ไงนี่คือตัวเล็กเมื่อกี้ที่เราเห็นตัวใหญ่เนี่ยนี่ลูกมันอยู่ในไข่เห็นไหม วิ
โอ้ย
ขยับด้วย
ไม่ตอน พ่อเอากล้องไปส่องอะไรมันขยับหมดเลย
แต่ไม่มีเซ็นเซอร์เหรอ ฮะ
มัน
ไปลงต่อลุยต่อ นี่มีอีกหลายตัวลูก
ขยับแสง
ขยับทุกตัว มาดูตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้
ยังดีตัวนี้ไม่มีคำว่าลัส
สยามโมดอน นิ่มงามิ
แต่ที่นี่มันไม่ใช่สยามนะ
สยามคือเมืองไทยไงลูก แต่ก่อนประเทศไทยชื่อสยามนี่ดูเห็นไหม สยามกลัวไหม <laughs> มันนี่ดูแขนดูแขนดูแขน
มันเหมือนเด็กเบบีเลย
ดูแขนนี่แขนเห็นไหมเห็นแขนขยับไหม
ดูปากพ่อเหมือนเด็กเบบีเลย
ฮะ
ปากเหมือนเด็กเบบีเลย
ไหนเบบีตรงไหน
ปาก นี่
ฮะ
เบบีที่ปาก
เหรออ่ะดูอื่นต่อเลยลูกเร็ว
ไข่เยี่ยวหมา
มาเดินต่อ
นั่นไง
นี่ดูปากมัน
โอ้อยู่ข้างล่าง มันแตกแล้วนี่นะ
อุ้ยมีในไข่ก็มีนะนี่ไงในไข่เห็นไหม
แต่ตัวนี้ไม่ขยับมันเป็นรูปปั้น
มาดูตัวนี้ชื่ออะไรลูก ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
อันนี้แตก อันนี้ก็แตก
ตัวนี้ชื่อว่า เคนโทซอรัสอีกแล้ว
เอาก็พออ่าน
นี่ไงใช่ใช่
ตัวนี้พ่อยังไม่ได้อ่าน ตัวนี้พ่อยังไม่ได้อ่านได้
ไปขึ้นต่อ เฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ขยับอ่ะ ตัวนี้ไม่ขยับลูก
มันขยับอยู่
ขยับอยู่เหรอ
แม่ก่อนนะ
ตัวนี้ชื่อว่า เทอร์ซิโนซอรัสลูก ไม่ขยับไปตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อ
แม่เร็ว
ตัวนี้ชื่ออะไรผิง
รถเนี่ย
ไปอ่านสิ
ไอ้ด้านี่ตัวเล็ก
นี่ ผิงชื่ออยู่นี่
แล้ว
พาลาสวาโลซอรัสนี่ไง
พาน
ฮะ
ก็อ่านว่าพาน
เหรอไหนพาไงพาลาสวาโลซอรัสใช่ไหม
พออ่านว่าพา
ป่ะอะไรต่อเรา
พออารมณ์
ป่ะเราไปทางที่ผิงอันบอกที่มีต้นเขาเรียกไงต้นเงาะป่ะ ใช่ไหมลูก
มันอยู่ด้านบน
นี่เดินไปเลย นี่ได้ยินเสียงไดโนเสาร์ร้องไหม นี่ไงไดโนเสาร์ร้องแล้วลูก เฮ้ย เสียงเหมือนมากเลยป่ะ ไปต่อครับลูก เดินขึ้นบนเลยนะนี่ไงตัวที่พี่บอกน่ารักเห็นไหมดูมันกระดิกขาดิดูขาหน้ามันดิน่ารักไหม
ทำไมขาหลังมันไม่ล้มลงมา
ฮะ
ทำไมขา
ขาหลังมันเอาไว้ยืนไง
แล้วทำไมตอนคนลองยืนแบบนี้มั่งล้ม
จะยืนแบบมันเหรอยืนเอียงอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอนี่ยืนเอียงแบบลูกไหนยืนดิ อย่างนี้เหรอไดโนเสาร์เหรอ
แต่ว่ามันก็ไม่ล้มนะ
ไม่ล้มใช่ไหมมันทรงตัวดีไง
เอ้าก็เขาติดนี่ไงเหรอ
เขาเรียกอะไรต้นอะไรไปดูใกล้สิมัน
แต่ก่อนมันมีมะม่วงด้วย
ต้นนี้มะม่วงอยู่ฝั่งโน้นลูก
ท่านที่ให้สนุก
ตรงนี้เขาเรียกว่า
มากๆนะครับ
ต้นเงาะ แฟนซีลูกพูดได้ด้วยนะดูสิ
Welcome to หนองบัว Park. We hope you will have a lot of fun and have a very happy time here.
ปลามันขยับปะ
欢迎来到
ต้นมะม่วง
南部布兰库 Dino Park，愿您在这里度过一段
เห็นไหมมันพูดได้
有趣且美好的时。
ภาษาอะไรอ่ะภาษา
ภาษา
สวัสดีครับ
จีน
มีภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษสาม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ภาษาไทยอันนู้น
ภาษาลูก
หนองบัวลำพู
นี่มาดูไข่ผิง
ให้สนุก
ไข่เปิดพอดีเลยลูกนี่ไงเห็นไหม ไข่เปิด
ผิงก็เป็นไข่ได้นะ
ไหน
We hope
ไหนออกจากไข่ไหมพ่อดูที่ทำไง
and have a very happy time here. 欢迎来到
นี่เหรอโอ้ยงั้นออกจากไข่แล้ว
南部布兰库Dino Park，愿您在这里度过一段
ลูก <laughs> ไปมาดูไข่ไดโนเสาร์ก็ต่อดูเรื่องมันเปิดแล้ว
有趣且美好的时光。
มันเป็นไข่ได้ พ่อฟักแล้ว
ฮะ
ฟักแล้ว
ไข่ฟักเหรอนี่ไงขยับแล้ว
พ่อฟักแล้วพ่อ ฟักแล้ว
ฟักสองใบเลยไปนั่นต่อไปดูเลยมะม่วง อุ้ย มะม่วงอยู่ไหนเนาะ นี่ไงตัวนี้ชื่อมะม่วงแฟนซีลูก
เยอะ มันไม่พูดเลย
ฮะมันยักคิ้วได้นะเห็นมันยักคิ้วไหม อุ้ย โอ้โห
แต่ตัวนี้
ตัวนี้ชื่ออีสานโนซอรัสไหน
ตัวนี้ห่างกระดิกด้วย
ตัวนี้ใหญ่ไหม
ผิงว่าตัวนี้กับตัวนี้อะไรใหญ่กว่ากัน
ตัวไหนใหญ่กว่ากัน
แยกขนาดไม่ออก
เราไปดูต้องดูจากข้างบนผิงอันเชื่อพ่อขึ้นมาดูข้างบน ไปเลย แล้วเรามาดูจากข้างบนแล้วหันมาข้างล่างดูจะเห็นชัดกว่าเพราะตัวมันใหญ่มาก ไหนตัวไหนใหญ่กว่าเดี๋ยวดูดิ
มองไม่ออก
นี่ดูดินี่ไงเห็นหน้ามันไหม นู่นเห็นไหมตัวคอยาวอ่ะเห็นไหม
ว้า วหิมะเมืองไทยตกแล้ว
นี่มาเมืองไทยนู่นไปมาที่เหรออ่ะ นี่โหดมากเลย
ว้าว
ไปนี้ลูกข้างบนนี่
หิมะเมืองไทยตกเต็มเลย
ไปโซนข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปตรงโซนน้ำกันลูก
หอยอยู่ข้างบนเหรอ
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะโอวิแรปเตอร์ลูก ซ้ายมือเนี่ย อ๋อไอตัวนี้ตัวขโมยไข่ผิงอัน
เอาของอ่ะ
ตัวเนี้ยเป็นไดโนเสาร์ตัวขโมยไข่ เห็นไหมขยับไปด้วย
นกแก้วมาคอ
ไหน ใช่ครับนี่คือนกแก้วมาคอที่ผิงอันชอบ
อู้ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวไหนใหญ่
เนี่ย
ไหนพ่อดูสิ
ตรงนี้เห็นชัดกว่า
อ๋อตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์คอยาวไงลูก
มันใหญ่มาก
นี่ตัวนี้ ผิงอัน ตัวนี้มันยืนตัวเดียวอ่ะเฮ้ยแขนมันเล็กสั้นมากเลยผิงอันดูดิ
เด็กเบบีเหรอ
เออแขนมันเบบีเลย ตัวนี้ชื่ออะไรไปอ่านเลยฮะอ่านให้พ่อฟังสิลูก คาโนทอรัส ตัวนี้อีกมีตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้มันร้อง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  มันร้อง
เสียงมันวัวเลย
เสียงอะไรนะ
วัว
เสียงมันวัว
นี่ไม่ใช่เสียงไดโนเสาร์นะนี่มันเสียงวัว
นี่ตัวนี้มันยังอยู่ในไข่ลูกกำลังฟัก
เอ้าออกมาจากไข่แล้ว
นะ อุ้ยตัวนี้ ยังไม่ดูเลยผิง ตัวนี้ก็ตัวใหญ่กว่านะลูกเห็นไหมนี่
เสียงคนเหมือน
ตัวนี้มีปีกหลังด้วย ตัวนี้ชื่ออะไรลูกสไปโนซอรัส
พอละ
นี่อุ้ยตัวนี้น่ากลัวลูก
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ฮะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ดูสิดูฟันมันดิเห็นฟันมันไหมลูก
ฟันแหลมก็อีกเนี่ย
โหดมาก ฮะ
ฟันแหลมก็อีก
ไหน พี่เอาฟังแหลมก่อนเหรอ ตอนนี้เราดูครบแล้วเราเข้าไปข้างในไหมลูกไปดูตัวใหญ่ไหมเฮ้ยไปดูโซนน้ำก่อน โซนน้ำตก ตรงข้างล่างนี่ไง
ไปดูอันนั้นนะที่มันเป็นห้องแอร์
ห้องแอร์ไว้ข้างหลังเราไปโซนน้ำตกกับลูกป่ะเมื่อกี้เนี่ยตรง
มันจะมีตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่ที่ขยับได้
มันมีที่วาดรูปด้วย
มาเดี๋ยวเราไปโซนน้ำตกก่อนแล้วค่อยเข้าห้องแอร์เนาะ มานี่ไงเห็นไหมโซนน้ำตกอ่ะหินใหญ่ๆกันแล้วนะลูกเห็นไหม
เฮ้ย
ไปที่ไม่มีปลาฉลามกับปลาโลมาเยอะๆอ่ะ เดินเลยลูกเดินซ้ายครับซ้ายซ้าย
ปลาฉลาม ปลาฉลามเห็นปลาฉลาม
ซ้ายเลยครับ
พี่ไปก่อน
นี่ เลี้ยวขวาเลยลูก นี่คือฉลามโบราณฉลามโอ้ ฮะ
งูขยับได้ด้วย
เฮ้ย งูขยับได้ด้วยเหรอไปอนาคอนด้าใช่ไหมลูก มาพ่อพาดูอนาคอนด้าลูกนี่ไงอนาคอนดาพิงอันกลัวงูไหม พิง ฮะ ตัวนี้ก็กระพริบตา
ไม่อยู่บ้านได้กันหรอ พ่อไข่ครับแล้ว
ใช่อยู่อนาคอนด้าน่ากลัวมากเลยเหมือนมาก
สนใจเข้าชมภาพยนตร์เรื่องที่นะคะ เราฉายจะเริ่มขึ้นในเวลา 11 นะคะเรือ
เข้าไข่แล้วเหรอไหนดูดิ จ๊ะเอ๋
อยู่ที่
จ๊ะเอ๋ วิไข่เปิดแล้วผีข้างหลัง เมื่อกี้มันปิดโลกเดี๋ยวพ่อดูมันเปิดก่อน เปิดแล้วผิง เปิดพร้อมกันเลย โอ้ย <laughs> มา เราเข้าห้องแอร์กันลูกไป
ไข่เล็กอ่ะ
ไข่เล็กเหรอมา เข้าห้องแอร์กันเลย
ไปดี
ลุย ทางขวาครับ
ว่า
ขึ้นด้านบนได้นะคะ
มาพิง
ด้านบนถอดรองเท้าขึ้นด้านบนได้นะคะ
ทางขวา
ได้ทางขวา โอ้ระหว่างทางยังมีไก่เลยลูกเห็นไหม นี่มองไปที่สวยมากเลยน้ำตกเห็นไหมเห็นน้ำตกไหม
อยากเล่นน้ำอ่ะ
อยากเล่นน้ำไม่ได้ลูก
น้ำใสอ่ะ
น้ำใสไหม ตรงนี้นะครับคือพิพิธภัณฑ์หอยหิน
เรือนะคะ
150 ล้านปีนะครับนี่ตามป้ายเลย
ปะการังสะสม
ครับหนองบัวลำภู วิคนเยอะมากเลยลูก
นะคะเจ้ามีประวัตินะคะ
ถอดรองเท้าก่อนนะพี่งาน
ที่สามนะคะจะอยู่หลัง
ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนลูก
การแสดงหุ่นยนต์ทีเล็กนะคะแล้วก็กระดูกไดโนเสาร์นะคะ
เดี๋ยวเลยค่ะเดี๋ยวเลย
เป็นกระดูกของเจ้าทูมิโค
เย็นอ่ะ
เย็นไหม
ซอรัสนะคะอูคอนนี่นะคะจะเป็นเจ้าคอยาวนะคะ
ไปเข้าแอร์
รองเท้าไม่ลื่นเหรอ
ไม่ลื่นลุย
ไม่เย็นอ่ะ
นี่ไงป้ายไม่ผิดงาน นี่ไง
150 ล้านปี
พิพิธภัณฑ์หอยหิน150 ล้านปีเข้าไปเลย
เพราะเขาเอาหนังไดโนเสาร์มาจริง
ใช่ลูก ดูซิตัวใหญ่ขยับไหม นี่ไงตัวใหญ่
ปกติมันก็ปั้นเลยนะพ่อ
ขยับนะหญิง หอมไหม กลัวไหมลูก ทำไมไม่กลัวล่ะ
ขยับแล้ว
เด็กๆเพี้ยนยังกลัวเลยตัวเนี้ยจำได้ไหม
ที่วาดรูป
ฮะ
ที่วาดรูป
ไหน ไปวาดรูปกัน วาดรูปอะไรอ่ะ
อันนี้ยังลบก่อน
ไหนอันนี้ยังลบเหรอ ลบสิเพียงแต่วาดรูปเลยลูก
ไม่รู้
เขียนชื่อเพียนได้ไหมลูกเขียนได้ไหม
ได้
เขียนถูกหรือเปล่าชื่อเพียนเนี่ยเขียนสิ
รู้ ปากกาไหนอ่ะ
ใช่นั่นแหละปากกา
พูดเขียนภาษาไทยหรืออังกฤษ
ภาษาอังกฤษสิ
โอ้ได้
PINGAN ภาษาไทยล่ะ นี่นะครับชื่อน้องผิงอันภาษาอังกฤษ ขออีงอผิงอแมงการนออันผิงอันเย้ ผิงอันเห็นตูดไดโนเสาร์ไหมลูก ใช่ไหม เห็นตูดกับขาไดโนเสาร์ไหม นี่เราอยู่ด้านหลังเลยนี่ ป้ายเขาเขียนว่าห้ามขึ้นลูกห้ามเข้าไปข้างในนะ ทำได้ต่อ ชื่อพ่อ <laughs> ผิงมาดูเห็นไหมลูกมาดูกระดูกไดโนเสาร์นี่เห็นไหมนี่ อันนี้ลูก กระดูกไดโนเสาร์ นี่ไงเห็นไหม
เขา
กระดูกไดโนเสาร์ใหญ่ไหม
เอาหนังไดโนเสาร์มาจริงเหรอ
เขาเป็นหนังปลอมลูกทำเป็นหนังสังเคราะห์ขึ้นมาทำให้เหมือนไดโนเสาร์ที่สุด
อันนี้ไดโนเสาร์จริงใช่ไหม
นี่คือกระดูกไดโนเสาร์ครับลูก
จริง อันนี้เล็บอันนี้เล็บ อันนี้
ไปไหนต่อ
อย่าลืมเขียนชื่อแม่กับชื่อพี่เปานะ
ชื่อแม่ด้วยแม่ชื่ออะไรเขียนสิ
ลบก่อนลบก่อนไม่พอ
แม่ชื่ออะไรลูก
หิน
หยินแม่หยิน นอหนู พี่อังเปาล่ะพี่อังเปาเขียนไง มาครบแล้วมาลุย ไปดูในต่อลูก
บัตรไหม
อยากขึ้นได้ไหม ขึ้นตัวไหนอ่ะ
ไม่อยาก
ในนี้คนเยอะนะนี่
เย็นดาว
เย็นไหม อันนี้เป็นพวกหอยลูกนี่ไงที่เขาบอกว่าหอย150 ล้านปีไงลูกนี่ล่ะ
มีทองด้วย
ใช่ ก็มีหอยหลายๆชิ้นให้ดูเลยตัวนี้ชื่อนิปปอนโนนาเอียไหน
อันไหน
อันนี้ชื่อว่านิปปอนโนนาเอียลูกนี่ไง 150 ล้านปีเลยนะลูกอันนี้คือไม้ลูกเห็นไหมไม้กลายเป็นหิน ไงเท่ไหม ไม้กลายเป็นหิน <laughs> ดูเลยต่อ อันนี้กระดูกไดโนเสาร์ลูก
กระดูกจริงเหรอ
ใช่ครับ ขึ้นไปนั่งดิผิงว่างแล้ว นั่งเลย มาถึงอุทยานไดโนเสาร์เราต้องขี่ไดโนเสาร์แบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ทุกครั้ง ฮะ ไม่เป็นไร ครับ อุ้ย
ไม่เกือบ
เกือบล้ม ไปดูอะไรต่อลูกฮะ ไปดูอื่นต่อลูกป่ะผิง หมดแล้วในนี้ อันนี้คือทางออกนะครับ exit exit รองเท้าเราอยู่ไหนจำได้ไหม
กระดูกของ พบที่
เอารองเท้าใส่ยาก
แล้วก็
ไป
เป็นหอยจากแม่น้ำจืดนะคะซึ่งถูกค้นพบบริเวณบ้านห้วยเดื่อแห่งนี้นะคะ โดยพื้นที่ตรงนี้จะเป็น
ไป ผิงนี่ไงทางนี้ไง
ส่วนจุดที่5นะคะ สวนไดโนเสาร์กลางแจ้งของเรานะคะจะแสดงสารคดีวัว18สายพันธุ์
เหนื่อยยังลูก นี่เราดูครบแล้วนะเนี่ยพี่อันเหนื่อยยังลูก
ตลาดปลา
ฮะ
ตลาดปลา
ครับผมกับน้องผิงอันนะครับก็เลยพาเที่ยวอุทยานไดโนเสาร์กันครบแล้วนะครับวันนี้เราต้องถึงเวลาเดินทางกลับกันแล้วลูกเนาะเพราะเราเดินเที่ยวครบแล้วลูกเนาะเดี๋ยวเราไปไหนต่อวันนี้ เรา
ตลาดปลา
ไปเที่ยวตลาดป่ากันต่อเนาะ ครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ ผิงอันไดโนเสาร์ตัวข้างหน้านี่เป็นตัวที่ผิงอันกลัวที่สุดใช่ไหมลูก มาเดี๋ยวพ่อจะพาไปดู ผิงอันน่าจะหายกลัวแล้วล่ะตอนเนี้ยไหนดูซิถึงหรือยัง นี่คนเยอะมากเลยตรงนี้ลูก เห็นหรือยังผิง นี่ผิงอันกลัวไหมลูก ระวังนะลูกนะมันจะกินหัวผิงอันแล้วผิง เอ้าทำไมมันนิ่งอ่ะ ไม่ขยับแล้ว <laughs>
ทำไมตอนถึงออกมันขยับเลยอะ
นี่ไงขยับแล้วผิง
ทำไมตอนถึงออกมันขยับเลย
มันมีเซ็นเซอร์หรือเปล่าลูกฮะนี่ไงขยับแล้ว